แต่จริงๆเป้าหมายเราคือเราอยากให้คนที่ขับรถไปมาต่างจังหวัดที่ขับรถเอง
อืม ครับ
มาขึ้นรถทัวร์เถอะ
แล้วจะพูดได้ไงว่าช่องทางเรา
ดีพอแล้วหรือยัง
ช่องทางเราหลากหลายเพราะคนอื่นเขาก็มีหลากหลายคนอื่นเขาก็สะอาดคนอื่นก็คือตรงต่อเวลา
ใช่ใช่ ก็จะทำอะไรก็ได้ที่มันเหนือความคาดหวังของลูกค้าเสมอ
นั่นคือเครื่องบินหรือเปล่าเพราะผมมองว่านครชัยแอร์เนี่ย ในระยะหลังนะฮะคือการนั่งเครื่องบินในรถบัส สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมและ เอ ไอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย ยังอยู่กับกรรมการผู้อำนวยการนครชัยแอร์คุณกล้วยสวัสดีครั้งนะคร
สวัสัดีค่ะ
บครับ วันนี้คุณกล้วยจะพาเราไปชมบริการ ตั้งแต่รถพนักงานที่เหมือนกับว่าอยู่บนเครื่องบินเขาทำยังไงกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าตอนนี้รถกำลังมาแล้วนะครับ
รถของนครชัยแอร์เราออกแบบเอง
ครับ ครับ
เรามีทั้งหมด สี่ คลาส
ครับ
นี่เป็น First Class
อ๋อ
ค่ะ เป็น เอ็น ซี เอ First Class
ครับ
คลาสที่สองก็เป็น เอ็น ซี เอ Gold Class
ครับ
คลาสที่สามเป็น เอ็น ซี เอ Silver Class
ก็เหมือนเครื่องบินเลยดิ
คลาส ใช่ค่ะคลาสสุดท้ายเป็น
ครับ
Economy Class ค่ะ
ครับเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่านะฮะท่านผู้ชมจะได้เห็นพร้อมๆกันเราไปเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใน ค่ะ ได้ค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะมีเวลาเวลาผู้โดยสาร
ขึ้นรถ
จะขึ้นก็เหมือนเครื่องบินเลยใช่ไหมฮะก็จะมี
ใช่ค่ะก็จะมีน้องพนักงานต้อนรับ
อ่าบัสโฮสเตส
ค่ะมายืนรอต้อนรับ
นะฮะพาหรือเปล่า แต่ว่าในแอร์โฮสเตสก็ไม่ได้พาแล้วเดินไปเองอ่ะ
ค่ะ อันนี้อันนี้จะพาไปที่นั่งด้วยค่ะเชิญเลยค่ะ
จะพาไปใช่ไหมเชิญเลยครับ
ค่ะ
อืมต้องดูบัตร
เรียนเชิญค่ะ
ต้องดูบัตรที่นั่งเหมือนกับ
ใช่ค่ะ ต้องเช็คบัตรที่นั่งด้วยค่ะ
อ๋อ
เพื่อให้แน่ใจว่าได้ขึ้นรถได้ในเที่ยวที่
ครับ
ต้องการเส้นทางที่ต้องการจริงๆ
ครับ นครชัยแอร์เนี่ยแตกต่างจากคนอื่นยังไงครับ
เอาจากตัวรถก่อนที่คนเห็นชัดนะนะคะ
ครับ ครับ
เราจะออกแบบรูปทรงรถของเราเอง เรามีทีม อาร์ แอนด์ ดี ของเราเอง เราจะทำอะไรที่มันเหนือความคาดหมายลูกค้าตลอดเวลา
ครับ อืม
ของเราจะกั้นห้องด้านหน้าสำหรับพนักงานขับรถและพนักงานต้อนรับ ด้านหลังจะเป็นสำหรับที่ service
อืม
แล้วก็ห้องน้ำนะคะ
ครับ
ในโซนของลูกค้าจะอยู่โซนตรงกลาง ในโซนของตรงกลางเนี่ยเราใส่เครื่องอำนวยความสะดวกลงไปเยอะแยะมากมาย
ครับ
เช่น กล้องวงจรปิด หนังมีเพลงมีเกม
ดู วงจรปิดนี่ดูอะไรฮะ ดูอะไรครับ
กล้องวงจรปิดนี่มีหลายจุด ทั้งหน้ารถท้ายรถแล้วก็ภายในรถด้วย อันนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารที่อยู่ในรถด้วยนะคะ
ครับ อืมครับ
แต่ไม่ได้ให้ดูกันเอง
ครับ
เพื่อเป็นการสังเกตพฤติกรรมอย่างนั้นไม่ได้
ครับ
อันนั้นยิ่งสร้างความไม่ปลอดภัยบนรถ
ครับ
ตัวรถเนี่ยมีเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นเบาะนวด
ฮะ เบาะนวดอืม
ค่ะมีเรามีเบาะนวดทุกที่นั่ง
แต่ที่ที่อื่นเขามีคนนวดเลยนะเท่าที่ทราบอะฮะระหว่างนั่งๆเขามานวดเลยนะ
มี แล้วก็มีปุ่มเรียกพนักงานไฟอ่านหนังสือ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนปล่องแอร์เนี่ยมันจะอยู่เป่าลงมาแล้วโดนโดนตัวคนถ้าเดินทางนานๆเราอาจจะรู้สึกไม่สบายใช่
ครับ เป็นหวัด ครับ
หลายปีมาเนี่ยเราออกแบบใหม่ เราจะมีแอร์อยู่สองระบบ ระบบหนึ่งคืออยู่ข้างบนแล้วก็ส่องเป่าลงมาเพื่อกระจายความเย็นให้ทั่ว
ครับ
อีกด้านหนึ่งคือเป่าด้านข้างเพื่อตัดความร้อน
อืม
ของอุณหภูมิข้างนอกนะคะ
ครับครับ
ไม่ให้ความร้อนกับความเย็นมันปะทะกันแล้วมาใกล้ตัวเราใช่ค่ะ
ปะทะกันแล้วก็จะมีปัญหาครับ อืมอืมอืม
เรียนว่าเราออกแบบเพื่อความสะดวกสบายแล้วยังต้องความปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับ ครับ อืม
ประตูฉุกเฉินเรามีทั้งสิ้นสี่ประตู
ครับ
มีทั้งด้านข้างด้วยแล้วก็ด้านบนด้วย
ลงได้ตลอดเลยใช่ไหมฮะถ้าฉุกเฉิน
ถ้าฉุกเฉินจึงลงได้นะคะจึงจะสามารถเปิดได้แล้วก็พรมปูพื้นจะเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้บนรถไฟฟ้าจะไม่ติดไฟ
ครับอืมอืม ครับ ครับ
ค่ะ เรามีถังดับเพลิงอยู่ในหน้ารถส่วนผู้โดยสารแล้วก็ส่วนของท้ายรถด้วย
ครับ
มีเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยสร้างความเชื่อมั่นในการเดินทางให้กับลูกค้า
ครับ
ห้องน้ำห้องสุขภัณฑ์เนี่ยเราจะดูแลเป็นพิเศษ เพราะว่ารถเราไม่จอดระหว่างทางเพื่อรับประทานอาหาร
ครับ
เราจะมีอาหารบนรถ
อืม แล้วปกติเขาจอดกันเลยฮะ
ปกติเขาจอดกันเพื่อ
ครับ
ลงไปรับประทานอาหารระหว่างทาง
อ๋อเสิ อ๋อเสิร์ฟกันเหมือนกับบนแอร์เลย
ใช่ค่ะ
ฟรีหรือว่ามาขายฮะ
ฟรีค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตก็อยู่มากับธุรกิจเดินรถ
ครับ
ธุรกิจนี้มาตั้งแต่รุ่นคุณปู่
ฮะ
นะคะ แล้วคุณพ่อก็จะสอนว่าถ้าเราจะทำธุรกิจเราจะต้องคิดถึงคนสามส่วน ส่วนแรกที่ต้องคิดถึงเลยคือทีมงาน
ครับ
ส่วนที่สองคือลูกค้า ส่วนที่สามคือสังคม เราจะจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกๆภาคส่วนเสมอ ทุกคนจะถามว่าเราทำเยอะแยะไปทำไม ในเมื่อราคาก็เท่ากับคนอื่นแต่เราบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรเราต้องทำให้ดี
ครับ
ถ้าเราไม่ดีเราไม่ทำ เราจะทำอะไรก็ได้ที่มันเหนือความคาดหมายของลูกค้า
เพราะธุรกิจนี้เนี่ยถูก low cost airline เข้ามาด้วยป่ะครับในอนาคตที่จะถูกรถไฟความเร็วสูงเข้ามาชิงด้วยนะฮะ
เอ่อ ถ้านับราคาต้นทุนจริง
ครับ
ราคาเขาจะต่างกับรถทัวร์เยอะ
ครับ
เราจะเห็นช่วงนี้มีโปรโมชั่น
ครับ
ที่ low cost จะลงมาใกล้รถรถเรา
ฮะฮะแล้วถ้าจองกว่านี่ถูกกว่าเลยนะต่อจองก่อนเดือนหนึ่งอะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าในความเป็นจริงแล้วสำหรับต้นทุนของ low cost แล้วจริงๆ
ครับ
เขาจะสูงกว่าเราประมาณ สาม เท่า
ครับ
แล้วราคารถไฟความเร็วสูงก็น่าจะใกล้เคียงกับ low cost
อัตราค่าบริการครับ
ของ Nakhonchaiair นี่ราคาค่าโดยสารจะเท่ากับบริษัทอื่น หลายคนจะคิดว่าของเราจะแพงกว่าหรือเปล่า
เออแพงไหมคนรู้สึกแพงไหม
แต่แต่จริงๆแล้วก็เรียนว่าราคานี่เป็นราคาที่ถูกกำหนดมาโดยหน่วยงานราชการไม่มีใครสามารถขายเกินหรือต่ำกว่านั้นได้นะคะ
ครับ ครับ ราคาทั่วไปเท่าไหร่ครับรถ
ก็คือ First Class แล้วก็
First Class
Gold Class
Gold Class
First Class ห้าร้อยสามสิบ
ครับ
Gold Class สี่ร้อยสี่สิบ
ครับ
นะคะค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณกล้วยมากนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอย่าเชื่อ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
คุณกล้วย นะฮะจนกว่าท่านจะมาพิสูจน์ได้ด้วยตัวท่านเองถ้าคิดว่าการเดินทางข้ามจังหวัดโดยรถบัสเป็นเรื่องอันตรายท่านผู้ชมอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ถ้าท่านมานั่งบน Nakhonchaiair วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ